และ EP 2มา เลยนะครับผม โอเคนะครับผมทุกคน <laughs> เดี๋ยววันนึง ผมขอปรับมอดก่อนไอ้เหี้ยคอมผมไม่ไหวเว้ย เดี๋ยววันนึงนะพับเนี่ยโอเคพร้อมแล้วทุกคน ไปทุกคนไป มาดูว่าอยู่ด้านนอกจะมี มัจจุราชหรือว่า Hitman อยู่ปะ โอเคผมเจอคน คุณตำรวจ คุณตำรวจครับฮัลโหล อีโมไปเลยแม่ โอเคทุกคน เรียบร้อย
อะไรนะครับ
เดี๋ยวผมขอเรียกรถก่อนนะทุกคนแป๊บนึง
นะไปสุ่ม
เรียกรถนะฮะทุกคนเดี๋ยว ผมจะดู ว่ามาจุล่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันบ้างเดี๋ยว โอเคนะครับทุกคน อินฟอร์นะ
พี่จะเอาเท่าไหร่อ่ะมีสั้นอ่ะ
อะไรนะครับ
มีสั้นอ่ะพี่จะขายเท่าไหร่อ่ะ
ผมขาย10 ล้าน 10 ล้านครับ เดี๋ยวทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยไม่มีกล่องซ่อมรถอ่ะ
ไปสุ่มรถ
ไอ้ตลอจอดก่อนฮัลโหลจอดก่อน
แป๊บนะแป๊บนะ
ไอ้ซ่อมรถได้ไหมครับใครมีกล่องซ่อมรถบ้างอ่ะฮัลโหลคุณเอ็มมีกล่องซ่อมรถไหมครับฮัลโหล
มามา
อ๋อ คน MK ครับผม
เอากล่องซ่อมผมคืนมาครับฮะอันเอากล่องซ่อมผมคืนมา
ซ่อมรถให้หน่อยครับฮัลโหล ไอ้เหี้ยแบบ
อ่าพี่
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยว
กูแอดมินด้วยประเด็นนะ
ผมเจอแล้วทุกคน เดี๋ยวรอเขาลงมา อ่ะ ไม่ทันเนี่ยผม ไม่รู้จะซ่อมรถยังไงทุกคนเดี๋ยวมาเข็นกันดีกว่า <laughs> ไอ้เหี้ยแบบโคตรจังชนน่ะ เดี๋ยวไม่ต้องมาขับล่อเลยไม่ต้องมาขับล่อเลยหนุ่มเองอ่ะของพวกเราอะไร จอดหน่อยครับจอดหน่อย ลงมาเคลียร์ได้ไหมครับ ลงมาคุยได้ไหมครับ
ยังอะไรครับ
เออลงมาคุยกับผมได้ไหมครับ ไม่ใช้กำลังครับฮัลโหล
นะว่าไงครับ
เงิน5 ล้านครับผมแล้วก็ เงิน5 ล้านรถคันหนึ่งแล้วก็อาวุธชิ้นหนึ่งนะครับผมอยากจบทักมาหาชักนมได้ครับผมติดต่อทุกคนได้นะ ตามนี้นะครับ Hitman ไว้เจอกันนะครับผมนม จุกรู
เดี๋ยวครับพี่ ได้ไปทำอะไรให้
อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆให้คุณฟังนะโอเคปะ
โอเค
ตอนนั้นผมไปที่อู่เว้ยไม่รู้ผมทำอะไรผิดอ่ะผมบอกว่าไอ้แก๊ง HITMAN ครับดับรถได้ไหมครับเขาบอกว่าเป็นควยอะไรเอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง ถ้าเป็นคุณคุณคิดไงอ่ะแล้วก็มาด่าบิดามารดาผมอ่ะ แล้วผมบอกว่าขอโทษได้ไหมเขาบอกว่าไม่ใช่แม่ ไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่เขาจะขอโทษทำไมไม่ใช่พ่ออ่ะ ไอ้เหี้ย แค่นี้แหละ ตามนี้นะครับ
อ๋อ5 ล้านเดี๋ยว5 ล้านเดี๋ยวผมขอจ่ายได้ไหม
ไม่ครับเอาหัวหน้าแก๊งคุณมาจ่ายครับ ให้หัวหน้าแก๊งคุณมา
ไม่ไม่เดี๋ยว
ให้หัวหน้าแก๊งคุณมาคุยได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมจะจ่ายให้ เอาได้ครับผม
เดี๋ยวผมอยากได้ทุกไอของทุกอย่างอ่ะมีไอรถคันหนึ่งแล้วก็เงิน5 ล้านแล้วก็อาวุธชิ้นหนึ่ง
ได้โอเคครับเดี๋ยวผมไปคุยกับหัวให้
โอเคครับผมเดี๋ยว ทักไอเดี๋ยวผมไปรอที่อู่ซ่อมรถนะโอเคปะ อย่านานนะให้เวลา1 ชั่วโมง
โอเคครับ
โอเคครับผม ไอเฮียผมลืมซ้ำเขาเว้ยเดี๋ยว <laughs> ขออนุญาตนะ โอเคนะทุกคน <laughs> เฮียสงสารว่ะ ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้ ไม่เป็นไรครับฮัลโหลครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่อยากได้ครับ เฮียนายจะมาจังเลยอ่ะ อีก10 นาทีไม่มาเลยผมตามทุกคน ผมจะตามละ คุณโมบายครับฮัลโหลฝากไปบอกมาไอฝากไปบอก HITMAN ได้ไหมครับ บอกว่าแจ็ครออยู่นะที่อู่อีก10 นาทีไม่มา ไปเจอกันนะ ขอบคุณครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาทุกคนผมขอเรียกเขาดีกว่า น่าสงสัยน่าจะ อีกนานเลยอะ อีก5 นาที ไม่มา ขอต่อนะ โอเคทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ JK เหรอ <laughs> อ่ะทุกคนผมว่าผมขับตามเขาดีกว่าทุกคน อ่ะ มา ผมไปดูที่เรเบลก่อนทุกคน เดี๋ยวแม่งนะ เลเบลเหรอ โรงพยาบาล โอเคไปดูที่โรงพยาบาลก่อนทุกคน แจ็คมาแล้วฮะ ฮัลโหลครับว่าไง ว่าไงครับ
อะไร
เออคือไงครับผมจะเอาเงินมาจ่ายเอาของมาคืนหรือว่าจะเล่นต่อ จะเล่นต่อไหม
ครับหัวแก๊งยังไม่เข้ามา
ผมให้เวลาคุณอีก2 ชั่วโมงนะโอเคปะ
โอเคครับ
จากตัวคนเดียวเงียบเหงา โอเคทุกคน มีแต่ JK ไม่มี โอเค ไม่เห็น Hitman บ้างเลย ทำไมทำไมเจ้า ทำไมต้องเจอแต่มัจจุราชบ้างอะ
ผมขออินเฟอร์ได้ไหมอินเฟอร์
สวัสดีหนุ่มชักมาแล้ว
ขออินเฟอร์นัท
สวัสดีหนุ่ม ชักมาแล้ว
โหเสียงเหมือน
ไปเรียกหัวแก๊งคุณมาครับ
หัวแก๊งยังไม่ออนครับหัวแก๊งยังไม่ออน แล้วคุณอยากจบไหมล่ะ
ก็บอกให้มาให้หัวหน้าแก๊งคุณมาคุยดี
รีเลือดให้หน่อยรีเลือดให้หน่อย
ยังไม่ออนครับหัวแก๊งยังไม่ออนครับหัว
รีเลือดให้หน่อย
เอาพี่ชาร์กพี่ชาร์กพี่ชาร์กตีทำไมอ่ะ
รีเลือดให้หน่อย
อะไรนะครับ
รีเลือด เอ้ยเวนดีดีดี
ไอ้หนุ่มรู้จักอีโมป่ะ รู้จักอีโมเปล่า
ไม่ครับไม่
เองก็ยืนข้างหลังดิเฮ้ย
โอ้ยเฮียนี่เอา
อ่ะ
ให้ผมให้100,000เลยผมขอ
อ่ะทุกคน
ผมให้100,000ผมขอ ผมให้100,000ผมขอ ผมให้100,000
อีโมไปทุกคน
ขอได้ไหม
เรียบร้อย เขาจะเกิดอีกหรือเปล่าอ่ะเกิดอีกหอมค่ายอีก สงสารมัจจุราชแล้วว่าทุกคน บอกเขามาจบด้วยนะมัจจุราชอะ เหนื่อยแล้วขี้เกียจเล่นแล้ว บอกมัจจุราชมาจบด้วยนะครับผมคนคนเดียวคนเป็นสิบเอาผมไม่ได้อะ ไม่มีปัญญา ไอ้กำกำ ไม่น่ารักเลยอะ ฮัลโหลครับพี่ชายฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับว่า
เออ คุณ
นี่ไข่วะเนี่ย
คุณพี่สุดหล่อครับพาผมไปที่ไหนก็ได้ครับสักที่ ที่ไม่ใช่ที่นี่อะครับ ขอทุกคนผมมาเจอพี่ดารุมานะน่าจะเป็นหัวแก๊ง เอออันนี้ลุงไหมครับใช่ลุงปะ
เปล่าเปล่าอันนี้เป็นเพื่อนไอต้า
อ๋อ แล้วนายชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบินครับ
บินเหรอ
บินบิน
อ๋อผมชื่อชักนะ
อ๋อครับ
อ่ะทุกคน เออคุณบินไปส่งผมที่โรงพยาบาลได้ไหมครับ อ่ะทุกคนผมกำลังมุ่งหน้าที่โรงพยาบาลแล้ว ไม่รู้จะมีใครอยู่หรือเปล่า โอเคทุกคนผมเจอแล้วทุกคน มา
รอแป๊บรอแป๊บ
อ่ะโอเคทุกคนผมเจอมา ไม่ได้ละ
คุณมีอะไรปะเนี่ย
โอเคครับโอเค
ไอ้เหี้ย HITMAN ด้วย ไอ้เหี้ยผมยังไม่โดนทุกคน
โอเคครับโอเค
ไอ้เหี้ย อ่ะ มาดูปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเล่นยาก เล่นยาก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 โอ้โหเล่นยาก มาสองมาสองเลย มาสองมาสองเลย อ่ะทุกคนตามละ ผมขอตามนะ อ่ะหาย อ่ะเรียบร้อย ไอ้เหี้ยตายยากชิบหายเลย เงินแค่
เอ๊ะอะไรเนี่ย
เงินแค่5 ล้านอ่ะกับรถคันนึงอ่ะมันยากเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ
อะอะไรเนี่ย
เงิน5 ล้านรถคันหนึ่งอาวุธชิ้นหนึ่งครับ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ไปถามคนในแก๊งคนดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับแก๊งคุณ อันนี้ผมไม่เกี่ยวรวมแก๊งนะแก๊งผมไม่เกี่ยว อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวทั้งนั้นเลย
อันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ผมใช่ปะ
ใช่ใช่
ผมอายุ19ย่าง20ครับ
อ๋อ
ขออนุญาตนะ พอเฮีย เดี๋ยวผมต้อง รอ ผมต้องรออันนี้ก่อนนะทุกคนรอ ให้เออเสร็จก่อนผมไม่สามารถขึ้นรถหรือว่า ขับรถได้นะ เฮ้ยมันมีอีกวิธีหนึ่งทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะแต่ผมจะลองตัวนี้ดู เรียกรถนะฮะ
อันนี้เข้าแก๊งมานานยังเนี่ย
นี่2 วันเองครับ
เข้ามานานแล้วครับผม
คนนู้นมานานแล้วคนนี้2 วัน
ป่าพี่บีป่ะอุ้มเอ๋อกัน อุ้มเอ๋อกันอุ้มเอ๋อกัน ทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะหนีบทบาทหรือเปล่านะ ดิ้นหนีอะ บทบาทในเกมอะ แต่ก็ไม่สามารถเรียกร้องให้ได้อะ อ่ะทุกคนขึ้นเขาก่อนแล้วกัน อ่ะจะเอ๋อหรือเปล่า ทุกคนนะครับผมมาดูกันว่าจะเอ๋อหรือกันหรือเปล่านะเดี๋ยว เงิน5 ล้านครับผมอาวุธชิ้นหนึ่งนะแล้วก็รถคันหนึ่ง มันไม่ได้ยากไม่ได้เย็นเลยคุณแค่เรื่องแค่นี้อ่ะ
เอ๊ะอะไรเนี่ยผมเพิ่งเข้ามาเอง
ผมไม่ได้ต้องการอะไรมากเลย สู้ๆนะครับ ไว้เจอกันตู้ปลานะหนุ่ม อ่ะทุกคนผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้เท่านี้แล้วกัน โอเคนะทุกคนไอ้เหี้ยฟิวไอ้เหี้ยฟิวอเมริกาเลย อ่า ได้คะแนนไอเดียเลย ได้นะแอด ได้นะแอดอะไร คืออะไรอ่ะ ผมไม่ใช่แอดทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย